เอาลงคืนไป ตะโกนเสียงคืน
ไม่นะกูมาคนเดียว
เราจะได้ดักดู
ลูกเต้าไม่ไหวแล้ว นี่เป็นไงบ้างถนนดีไหม
สัมภาษณ์ไปเลย อำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และตำบลใกล้เคียงนะคะ ถนนสายผักไห่เสนา หมายเลข 3454 ได้รับความ
นี่ไง ไม่ต้องมองกล้องน้อง
ต้องน้องอย่ามาได้
นี่ไง มันไม่เป็นถนนก็
สมัยก่อนหนาขนาดนี้เลยครับ แต่เดี๋ยวนี้มันหายไปไหนครับ ผมไม่เข้าใจว่าการทำของ ภาครัฐหรือภาคเอกชน ที่ดีและหนาเป็น5 เซน10 เซนเนี่ยปรากฏว่าเหลือสภาพอย่างที่เห็นเนี่ยครับ
ครับ
เป็นรอยลาดเฉยๆมันก็ทำให้ผลกระทบเกิดขึ้น เมื่อรถวิ่งไปวิ่งมา
ครับ
ถนนมันก็เป็นหลุมเป็นบ่อ
เด็กอะฮะ
ครับแล้วก็ปัญหาเรื่องเด็กเนี่ยพอเราวิ่งไปเนี่ยจากปกติที่เคยวิ่งตามถนนหนทางไปโรงเรียนสบาย ทุกวันนี้ต้องหลบทั้งรถทั้งบ่อทั้งหลุม มีการล้ม
ที่มันพังเพราะอะไรด้วย
มันพังเพราะว่าการลาดยางครับ ลาดยางคือขูดทำไม่ดี การทำถนนเนี่ยเวลามาขูดแล้วเนี่ยครับไม่มีการรับผิดชอบลาดยางมันต่อยที่ดี ไม่มีคุณภาพเลยครับ คือลาดเอาเฉพาะ ชั่วคราวขอเวลาแก้ขัด ผมไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวกับการตั้งงบประมาณหรือเปล่าผมก็เข้าใจ แต่ชาวบ้านเดือดร้อนจริงๆ